มาแล้ว มาแล้ว รายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง สถานที่ โอ้ย สวยงามครับพี่น้องผม นี่คือบรรยากาศอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีครับ สถานที่ท่องเที่ยว เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามมากเลยนะครับ นี่คือแม่น้ำโขงครับพี่น้องผม เป็นแม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำนานาชาตินะครับ ไหลผ่านอยู่หกประเทศเพิ่นว่า ตามหลักภูมิศาสตร์นะครับ ยุทธศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะครับ ไหลผ่านเกิดจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ทางตอนใต้ของจีนนะครับ ผ่านจีนนะครับ ผ่านพม่า ผ่านไทย ผ่านลาว ผ่านกัมพูชา ผ่านเวียดนามครับพี่น้องผมนะครับ นี่คือสถานที่ อีกสถานที่หนึ่งเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ที่สำคัญของอุบล เป็นธรรมชาติที่สวยงามครับ ท่ามกลางความหนาวเย็นนะครับ ขณะนี้เวลา 4 โมงครึ่งนะครับ 4 โมงเย็นครับพี่น้องผม 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ บรรยากาศ โอ้ย เสียงดังเลยครับพี่น้องผม ลม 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 ลมมาแล้ว ลมมาแล้วนะครับ กำลังลงจากท่านะครับ ท่าจะไปที่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ อันนี้คือทิศตะวันตกครับพี่น้องผม นี่คือทิศตะวันตก พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ด้านนี้คือฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งตะวันออก ตะวันออกสุดของประเทศไทยก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องนะครับ พิกัดอยู่ที่ 105 106 องศาเหนือ นี่นะครับ บอกตามหลักภูมิศาสตร์ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ ชมบรรยากาศด้วยกัน ชมบรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างครับพี่น้อง ธรรมชาติสร้าง นี่คือบริเวณนะครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นรีสอร์ท เป็นโรงแรม โอ้ย สวยงามครับ ที่ลาดของแม่น้ำโขงถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับพี่น้อง ถ้าน้ำสามารถขึ้นไปยังบริเวณจุดพิกัดของรีสอร์ทได้นี่ก็บ่แม่นธรรมดาครับ นะครับ เกือบพอ 100 เมตร 150 เมตร หรือ 200 เมตรเกือบนะครับ นี่นะครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิพาข้ามสะพาน พาข้ามสะพาน โอ้ย มหายศพาเที่ยว แม่นพาเที่ยวหรือพาลุยเนาะ บัดนี้เนาะ พาเที่ยวหรือพาลุย นะครับ ไปเบิ่งนำกันกับบรรยากาศ อาจจะย่างเร็วแหน่เด้อครับพี่น้องผม ย่างเร็วแหน่ คงจะบ่ลายตา ขออภัยเด้อ มหายศพาเที่ยว พาเที่ยว พาเลาะ ไปชมแลนด์มาร์คถิ่นที่สำคัญ ทรัพยากร เบิ่งแม่น้ำที่สวยงาม อุ้ย ตั๊กแตนหลายเว้ย ตั๊กแตนน้อย ตั๊กแตนน้อย สัตว์ต่างๆ พวกแมลงกับคู่ มีที่ไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่นก็มีสัตว์ต่างๆ เอ้า ต่างกัน ต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ ไปพี่น้องไป นี่ลงท่า ลงท่า เพื่อข้ามสะพานแบบหน่อยๆ ครับ ไปยังโขดหินนะครับ ไปยังโขดหินเกาะกลางน้ำของแม่น้ำโขงครับ นี่ก็ถือว่าคนสองคนย่างผ่านได้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เซฟความปลอดภัย ไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะครับ นี่คือธรรมชาติ โอ้ย แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านนี้ก็ฝั่งตะวันออก นี่ทิวทัศน์นะครับ ที่เกาะนี่บ่แม่นเกาะแก่งแห่งทะเลนะครับ เป็นเกาะนะครับของลำน้ำโขงนะครับ เป็นแม่น้ำโขงที่มีความยาวนะครับ บ่แม่นธรรมดาในเอเชียนะครับผม นี่เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงมนุษย์ มวลมนุษยชาตินะครับ หล่อเลี้ยงคนในสังคม แล้วก็เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายนี่ โอ้ย มาถึงบริเวณข้างล่าง นี่แอ่งคอยแล้วพี่น้องผมนี่ เป็นเกาะใหญ่นะครับ เกาะใหญ่ เกาะใหญ่ใจกลางแม่น้ำโขง เสียงอาจจะดังแหน่เด้อครับ เสียงลมพี่น้อง เสียงลม เสียงลม เสียงลมดัง นี่ ไปเบิ่งธรรมชาตินำกัน อาจจะ แม้ว่าจะใกล้สิค่ำ แต่ว่ายังฮ้อนอยู่ครับพี่น้อง ยังร้อนอยู่ โอ้ย นี่ว่าสิย่างไปเบิ่งนะครับ ฝั่งน้ำตื้น ฝั่งน้ำลึก นี่ของเพิ่น ฝั่งน้ำตื้น ฝั่งน้ำลึก นี่คือใจกลางของแม่น้ำโขงเลยครับพี่น้อง ใจกลางของแม่น้ำโขง ก็เหือดแห้ง เหือดแห้งแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งธรรมชาติ โอ้ย มหายศย่างมานี่ครับ นี่คือสะพานที่ย่างมานี่ไกลเติบครับนี่ ออกจากที่พัก ออกจากรีสอร์ทมา โอ้ เกือบ 400-500 เมตรแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งธรรมชาตินำกันครับ นี่น้ำกำลังบก น้ำบกแล้ว นี่เป็นเกาะแก่งเขาลำเนาไพร ไป พี่น้อง FC ของมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มาเบิ่งมาแยงนำกัน มหายศกับพาเที่ยวพาเลาะครับ ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยกับพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้อง นะครับ พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เป็นที่ยอมรับและเป็นที่สนใจของ FC ต่างๆ โอ้ นี่ นี่พี่น้อง ดินแยกแตกระแหง นี่ โอ้ย นี่ นี่ ใจกลาง นี่ ดินแยกแตกระแหง นี่ นี่ นะครับ น้ำตื้น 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 นี่คือใจกลาง มหายศอยู่ใจกลางของแม่น้ำโขงครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่า ความแห้งแล้งมาเร็ว มาเร็วมากเลย แค่เดือนธันวาคมนะครับ แม่น้ำโขง ถือว่าหน่อยอยู่พอสมควรครับพี่น้อง ถือว่าน้อยอยู่พอสมควร อ่ะ ไปเบิ่งน้ำนำกันครับพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆ อันนี้คือแม่น้ำโขง หม่องลึกหม่องตื้นแหละครับพี่น้องผม ที่ลึกที่ตื้นนะ ถ้าช่วงหน้าฝนมากก็ โอ้ย หม่องนี้ท่วมเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ท่วมเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ท่วมเบิด ท่วมหมด ท่วมหมด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ในช่องมหายศพาเที่ยวนะครับ ติดตามไปเด้อครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบมหายศพาเที่ยว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มหายศพาเที่ยวเนี่ยครับพี่น้องนะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ นะครับ สั่นกระดิ่งรับคลิปใหม่ๆ จากมหายศพาเที่ยว เอา เบิ่งนำกัน แนมมา แนมมานึกว่าใกล้ๆ มันบ่แม่นไกลนะครับพี่น้อง มันไกลอยู่พอสมควรครับพี่น้อง ไกล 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 ไกลพอสมควร นี่ พื้นที่ ย่างเร็วหน่อยนะครับพี่น้อง ขออภัย อาจจะเดินเร็วหน่อยเพื่อให้ใกล้กับริมแม่น้ำ ใกล้กับแม่น้ำโขง ที่มันเริ่มบกลง นี่คือวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ แม่น้ำมูล แม่น้ำชี แม่น้ำโขงก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมแหล่งรวมของการใช้ชีวิตพึ่งพาอาศัย ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำมาหากินหรือการขนส่งต่างๆ นี่ก็ต้องอาศัยแม่น้ำที่เป็นสายเลือดนะครับ สายเลือดของชาวอีสานนะครับ ของชาวอีสานครับพี่น้อง นี่ อ่ะ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มหายศมาใกล้ริมนะครับ ใกล้กับแม่น้ำ นี่แม่น้ำโขง ส่วนที่เป็นเกาะ โอ้ย ดินยังเป็นขี้ตม ย่างได้บ่เนาะบัดเนาะ ดินยังเป็นขี้ตม ไปได้บ่เนาะ โอ้ ได้บ่เนาะ โอ้ย เย็นดี เย็นดี เย็นดีหลาย อันนี้คือมหายศอยู่ตรงกลางแม่น้ำโขง ลมแฮง ลมแฮงครับ